เด็กอวดดีสัปดาห์นี้จะพาไปชมดนตรีไทยจากการแสดงของน้องๆเยาวชนกลุ่มหนึ่งที่ถึงแม้ว่าโลกของเราจะหมุนเวียนเปลี่ยนแปลงอยู่ทุกนาที แต่ดนตรีไทยซึ่งเป็นศิลปะแขนงหนึ่งก็ยังคงอยู่คู่สังคมไทยอย่างเหนียวแน่น ผ่านการถ่ายทอดจากรุ่นสู่รุ่น รักษาไว้ซึ่งเอกลักษณ์ประจำชาติไทยจะเป็นอย่างไรนั้นไปชมกันเลยค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ
วันนี้เราสองคนนะครับจะพาคุณผู้ชมนะครับไปดูน้องๆที่มีความสามารถเรื่องของดนตรีนาฏศิลป์นั่นเองครับคุณมอส
เมื่อคืนเหมือนฝันเลยนะเหมือนฝันว่าได้เล่นระนาด
ฝันว่า อ่ะ
อันนี้เรื่องจริงนะ
เดี๋ยววันนี้ดูว่าคุณจะได้หรือเปล่า
เอออ่ะ
อย่าลืมบอกคุณผู้ชมนิดนึงว่าวันนี้เราอยู่ที่โรงเรียนเบญจมราชูทิศจังหวัดจันทบุรีครับ
แน่นอนฮะ
และตอนนี้ก็ได้เวลานัดน้องๆแล้วด้วยนะครับเดี๋ยวขออนุญาตหาก่อนว่าน้องๆเขาอยู่ตรงไหนนะครับเพราะว่าไม่รู้จักจริงๆครับเราไปถามน้องๆกันดีกว่าฮะ
ไปฮะ
พี่อยากรู้ว่าชมรมนาฏศิลป์ดนตรีไทยของโรงเรียนนี่อยู่ตรงไหนครับ
อ๋อตรงไปข้างหลัง
อ๋อตรงไปข้างหลัง
ตรงนู้นใช่ไหมฮะเอาโอเคขอบคุณ
โอเค น้องครับนาฏศิลป์ดนตรีไทยอยู่ตรงไหนครับ
อ่าโอเคครับ
เฮ้ยนี่ไงน้องมอส
โอ้ยพี่ด็อปเฮ้ย
เขากำลังรำกันอยู่เลย
ฉ่ำมากเลยอะ
เป็นไง
เย็นฮะ แอร์กี่ตัวเนี่ย
แม่เห็นน้องๆซ้อมท่ารำแล้วแบบอยากจะไปร่วมแจมกับน้องๆจริงเลย
คุณชอบใช่ไหม
ชอบครับ
อ่ะ
โดยเฉพาะน้องๆนี่หน้าตาสวยๆกันทั้งนั้นเลย
ไปเลยไหมฮะ
ไปหาน้องๆดีกว่า
ไปฮะ
สวัสดีครับ โอ้โห
เชิญเชิญเชิญ
กำลังซ้อมรำกันแบบสวยงามเลยนะครับผมแหมอันนี้อยู่ชั้นอะไรกันล่ะครับ
อยู่มหกค่ะ
มหกมีมห้า มีมสี่ด้วยอ่ะขยับมาใกล้ๆกันหน่อยนึงแล้วกันนะฮะถามนิดนึงน้องๆทำไมถึงชอบรำกันนะครับ
ใครดี
อ่าส่วนตัวหนูหนูคิดว่ามันสวยดีแล้วก็ได้แต่งตัวสวยๆด้วย
ได้แต่งตัวสวยๆด้วย
ใช่
อ่านะ
แล้วก็
เพราะว่า
ความเป็นไทยด้วยค่ะ
อ๋อเหรอฮะน้องๆแบบ แล้วชื่อใช้ระยะเวลานานไหมในการซ้อมรำกว่าจะออกมาเป็นรำแต่ละครั้งแต่ละครั้งแต่ละงานนะฮะ
ก็สำหรับ
งานแต่ละงานมันก็แล้วแต่ความยากง่ายของ
ใช่ค่ะ ส่วนใหญ่ก็ประมาณ หนึ่งถึงสอง เดือนค่ะ เพราะแต่ละคนก็มีพื้นฐานอยู่แล้วด้วย
ใช่
โอ้นะฮะแล้วเมื่อกี้ที่เราซ้อมมาอยู่ในซ้อมอะไรฮะซ้อมรำเพลงอะไรหรือท่าอะไรยังไง
ค่ะเป็นเพลงพื้นบ้าน
เป็นเพลงพื้นบ้าน
บ้านอีสานค่ะ
ยังไงนะยังไงนะเมื่อกี้มีอะไรซ้อนๆนะได้ยิน
อาจจะมันขึ้น
อ่ะเป็นนี้ค่ะน้อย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 
เดี๋ยวเดี๋ยวคุณ
โอ้เดี๋ยวก่อนนะพี่ไม่ทันละ
หยุดเดี๋ยวนี้
หยุดเดี๋ยวไม่ไหวแล้วจริงๆนะ
ไม่ไหวไม่ไหวทนดูไม่ได้ฮะ
แล้วนี้อย่างนี้ฮะเราที่เรารำกันอยู่ทุกวันทุกวันแบบเนี้ยเราใช้เวลาไหนในการมาซ้อมกัน เพราะว่าทุกคนเรียนอยู่
เออ
สิบสาม
ใช่ค่ะ
ใช่ มันจะเป็นเหมือนวิชาเอกในอาทิตย์หนึ่งอะค่ะอ่าอาทิตย์หนึ่งก็จะมี สาม ชั่วโมงค่ะ
ครับ
ใช่สำหรับห้องหนูนะส่วนห้องอื่นก็
แต่ว่าเราจะมีแบบว่าเด็กห้องอื่นมา
ใช่ค่ะพวกหนูจะซ้อมตอนเย็น
กับคาบกิจกรรม
ใช่ค่ะ
ครับ แล้วอย่างนี้เราแบ่งเวลาเรียนกับเวลาซ้อมหรือว่าเวลาไปงานแสดงอย่างไรบ้างครับ
จริงๆมันไม่กระทบนะ เพราะว่าเรามาซ้อมกันตอนเย็นแล้วก็แบบมาอยู่ห้องนี้ก็เหมือนแบบออกไปซื้อของขนมกินแล้วก็เข้ามาอยู่ด้วยกัน
แล้วอย่างเวลาทำการบ้านอะไรอย่างเงี้ยมันต้องมีการบ้านในเรียน
สนิทกันมาก
พวกหนูช่วยกันทำที่นี่แหละ
อ๋อก็คือก่อนซ้อมเนี่ยก็นั่งทำการบ้านด้วยกัน
ใช่ค่ะ
โอ้โห
แล้วอย่างอย่างอย่างน้องบอกคุณผู้ชมครับ น้องบอกว่ามีมีมีวิชาเอก
ค่ะ
อันนี้เราอยู่วิชาเอกอะไรครับ เอกของตัวเอง
ห้องหนูอยู่ห้องสิบสามค่ะ เป็นวิทยาศิลป์วิทัศนศิลป์ศิลปะการแสดงค่ะ
อ๋อสายตรงอยู่แล้วนะ
แสดงว่าแล้วเราด้วยความใจรักชื่นชอบอยู่แล้วด้วย
ใช่ค่ะ
แล้วเวทีที่เราไปแสดงหรือว่างานที่เราไปโชว์แล้วรู้สึกภูมิใจที่สุดเลยน้องๆชอบงานไหนครับ
อ่าอย่างพวกหนูเนาะก็เคยมีอ่าไปเผยแพร่วัฒนธรรมค่ะที่ต่างประเทศ
ที่ไหนครับ
อ่าอย่างหนูกับเพื่อนไปที่สเปนค่ะส่วนคนนี้ไปที่
ไปรัสเซียค่ะ ซึ่งคือเด็กโรงเรียนเราโชคดีเนาะมีโอกาสเราได้ไปกันทุกปีอยู่แล้ว
ใช่
แบบเราเริ่มเราเริ่มที่ตุรกีปะแล้วก็มีอเมริกา โปแลนด์ฝรั่งเศสรัสเซียคือเราไล่
เราเอา
อินเตอร์เนี่ย
เอาแบบนี้ไปโชว์ที่นั่น
ใช่
แล้วการตอบรับจากเอ่อชาวต่างประเทศเขายังไงบ้าง
อุ๊ยดีนะ คือบางคนเขาเข้าใจว่าแบบว่าเราเอาความเซิ้งไปเต้นกับเพลงอี
ใช่
ดี เอ็ม อะไรอย่างนี้เลยนะ
จริงปะเนี่ย
อีเอาซื้อไหนๆขอจังหวะหนึ่งจังหวะหนึ่งที่แบบ
มันเป็นประมาณไหน
เพื่อนเพื่อนไม่ทำจังหวะให้ด้วยนะ
เออ
เพื่อนไม่ทำจังหวะให้เลยอะ
ครูไทยเหรออะไรอ่ะ
ไม่ก็มาสมมติว่ามันจะมีเพลงช้าเพลงหนึ่ง
ครับ
คือเดี๋ยวเราลำ ปกติมันจะเป็นอย่างนี้ใช่ไหมแต่ว่าพอไปโน่นอะทุกคนมันจนเราต้องแบบตื่นตื่นมันจะแบบว่ามันจะเพิ่มจังหวะขึ้นไป
อ่า อ๋อ
คุณผู้ชมครับพี่ด็อกครับนอกเหนือจากน้องๆเนี่ยที่จะรำกันได้แล้วเนี่ยต้องมีบุคคลที่อยู่เบื้องหลังแน่นอน
ครับ อ่า
นะพวกเรามีบุคคลเบื้องหลังไหมฮะ
มี
มีสิคะ
ใครใครเนี่ย
พอบอกได้ไหมครับว่าใคร
เออ
ค่ะ
ก็
ก็
เป็นแม่ของพวกเราพวกเราเรียกว่าแม่ดีกว่า
อ่า
คุณแม่
ใช่
งั้นอย่ารอช้าเลยละกันนะฮะ ต้อนรับคุณแม่เลยฮะ แม่อะไรเดี๋ยวมาคุยกันนะครับผม สวัสดีครับเรียนเชิญนะฮะอาจารย์เลยครับผม
สวัสดีครั บ เออ
แม่อะไรครับน้องบอก
คุณแม่
อ่ะตอบแม่อะไร แม่เล็กค่ะ
แม่ ทำไมถึงเรียกว่าแม่เล็กอะครับ
ก็ให้ความนับถือให้ความเคาร